สายแฟร์ตรงไหนลูกอ่ะ แบบว่ามีความเก๋ยังไงบ้างวันนี้มางานแฟร์ มาเล่าเลยลูกขายของ
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะมาร่วมงาน JPS Club นะคะครบรอบ1 ปีค่ะเขาก็จะมีสิทธิพิเศษมากมาย มี reward แจกมากมายค่ะ ก็ ช็อปครบ 25 บาทได้1 point ค่ะ ก็มาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะคะ
สายช็อปต้องทำไงบ้างครับ
ก็แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ แล้วก็เขามีเครือภายใน Yes Spa Group นะคะ 15 แบรนด์ก็สามารถช็อปแล้วก็บอกเบอร์สมาชิกได้เลยค่ะ
วันนี้มากับคู่อะไรนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่เจอกันนานนะคะ
ไม่เจอกันมาประมาณ2-3 เดือนค่ะตั้งแต่ละครจบไป
แซวเขาหรือยังครับว่าตอนนี้เหมือนเขาจะแบบว่า
โสดนะตั้งแต่โสดจนโสดไม่โสดแล้วงงไปหมด
ไม่โสด นะคะ
อ๋อไม่ได้แซว ไม่ได้แซวไม่กล้า
ทำไมไม่กล้าแซวล่ะคุณเอส
ไม่รู้ว่าเขาไม่ ใช่
อ๋อเหรอ
แต่เราติดตามไหมติดตามเพื่อนไหม
ตามข่าวหรือว่าเราก็ชิว
ไม่อ่านไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยได้ติดตามจะรู้จักคนอื่นอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าใดๆก็ได้เมามอยกันเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องของเราบ้าง
เคนไปเรียนอีกแล้วลูก
อ๋อ
เหงาไหมลูก
ไม่เหงาค่ะ เพราะว่าด้วยความที่หนูทำงานเยอะด้วยช่วงนี้ค่ะใช่ก็เลยเหมือนมีอะไรให้ทำแบบเรื่อยๆ
หรือว่ามันชินไปแล้วค่ะ
ก็อาจจะด้วยความเคยชินด้วยค่ะ
เรามีน้อยอกน้อยใจไหมแบบไปอีกแล้ว มันห่างกันมา
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ คือแบบด้วยความแบบชินอาจจะชินค่ะแล้วก็ด้วยคนที่แบบว่ามัน คบกันมานานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้ไปนานไหมคะ
รอบนี้ไป3 เดือนค่ะ
3 เดือน
แล้วตอนนี้เขาไปกี่เดือนแล้ว ตอนนี้เพิ่งไปครบเดือนกันเองค่ะ
ไม่รอบที่แล้วเขากี่เดือน
รอบที่แล้วเดือนครึ่งค่ะ
อ๋อหรือว่ามันเป็นระยะสั้นๆด้วยมันเลยแบบว่าเธอไม่ค่อยได้สนใจ
ใช่ค่ะ
แสดงว่านี่คือนานนะถูกไหม3 เดือน
ค่ะ
อย่าง
อะไรนะ
ดูเน้นนานสุดเลยค่ะ
อย่างก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขามีปรึกษาเราก่อนว่าแบบ เขาจะไปนะอะไรเงี้ยรู้สึกไหม
ไม่เชิงไปปรึกษาแต่จะเป็นเชิงแบบว่าฉันจะไป
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบแจ้งให้ท่านทราบว่าฉันจะไปนะ
แล้วเรามียื่นข้อเสนอกลับไปว่านานสุดของคุณต้องได้เท่าไหร่
ไม่มีเลยค่ะแซวเขากลับว่า3 เดือนไม่น้อยไปหรอเดือนนี้ไหม
ประชดหรือเปล่า
ค่ะจริงๆค่ะ
แล้วหนูคิดถึงไหม
นึกถึงค่ะนึกถึงแต่ยังรู้สึกว่า ก็ไม่คิดถึง
ไม่คิดถึงด้วยคู่เรามันเป็นแนวไหนเป็นแนวชิลๆหรือแนวแบบไม่บอกรักหรือแบบไม่อีก
ไม่มีเลยค่ะ โอ้
คือชาวบ้านอ่ะเป็นห่วงเคน
แฟนๆเป็นห่วง
ใช่ปะ
แบบว่า
เพราะมันชิลเกินแล้วคนอื่นก็เป็นห่วงไงเธอ
บ้านแตกเนี้ยแบบว่า
มันชิลจริงๆคือมันชิลชิลแบบชิลมากๆจนแบบ ก็เริ่มสงสัยว่าเอ๊ะความสัมพันธ์มันแบบมันคือถือว่าปกติไหมชิลไหมอะไรอย่างเงี้ย
ชิลไปไหม แล้วเรายังแบบว่าเขาเรียกว่ายังไง ยังแบบ
เคย
ยังรักอยู่ไหมยังแบบโอเคเป็นห่วงพี่เคอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เป็นห่วงเป็นใยแบบก็บางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าความรักก็ยังแน่นแฟ้นอยู่ใช่ไหม
แสดงว่าเคยตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยครั้งว่าสรุปความสัมพันธ์เรากับพี่เค่คือยังไง
ใช ใช่ใช่ค่ะคือมันชิลจนแบบ
แต่
เออก็ชิลจนไม่รู้เหมือนกันว่าแบบตัวเองต้องการ
แล้ว มันได้คำตอบไหม
เออไม่ได้คำตอบไหม
แต่มัน
แล้วจริงเคยถามเคยคุยกับเคนเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
หรือว่าเราไม่ถาม เออ
ว่าตกลงเรายังไงกัน
เออมันชิลไปไหมอะไรเงี้ย
ก็คุยค่ะเขาก็บอกว่าชิลเออก็ชิลฉันก็ชิลอ้าวทีนี้ก็ชิลเลยทั้งคู่อย่างเงี้ย
เอสเธอร์มันเป็น feel ประมาณว่า มันเป็นการแบบปล่อยปละละเลยไหมว่าแบบ พอเออแล้วมันก็จะยาวไปเลย
คือถ้าจะมองให้เป็นเรื่องแบบนั้นมันก็มองได้ แต่ด้วยความที่เราทั้งคู่อาจจะเป็นคนที่ไม่เขาเรียกว่าไม่เรียกร้องอย่างตัวหนูหนูก็ไม่ได้เป็นคนเรียกร้องเยอะคือต่างคนต่างทำงานพอมันโฟกัสไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์ต่างโฟกัสหน้าที่ของตัวเอง ก็เลยไม่ได้มีความใส่ใจในเรื่องของความสัมพันธ์
แล้วความห่างมันไม่ทำให้รักเราจืดจางลงเหรอลูก
อืมจริงๆมันก็เป็นอย่างนี้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็เลยไม่รู้ว่าแบบไหนคือ เป็นอะไรที่มันปกติ
สรุปคำตอบก็คือสรุปเราเป็นอะไรกันใช่ไหม
ยังเป็นแฟนกันไหม
ก็นั่นน่ะสิก็ยังงงอยู่ คือก็มันก็ความคือด้วยความที่ช่วงนี้มันแทบจะไม่ค่อยได้คุยกันเลยด้วยค่ะคืออย่างที่บอกว่าต่างคนต่างหนูก็คือรับละครเยอะปีนี้แล้วเขาก็เรียนแล้วเวลามันก็ต่างกันมากอย่างเงี้ยคืออย่างวันหนึ่งบางวันก็แทบจะไม่ได้คุยกันหรือว่าวันหนึ่งคุยกันแค่ไม่ถึง5 นาทีก็เหมือนแยกย้ายให้รู้ว่าแบบเออนอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
นานสุดเท่าไหร่ที่ไม่ได้คุย
ไม่มีนานสุดแค่วันหนึ่งคุยแค่แบบประโยคสองประโยคอะไรอย่างเงี้ยใช่
ไม่ข้ามวัน
โอเคก็
ใช่
แต่
ยังคุย
ค่ะ
ว่าสถานะก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ใช่ไหม
กัน
ใช่
คะ
ใช่ค่ะ
มีปรึกษาเพื่อนไหมเพื่อนสาวชาวกระเทยที่ได้ว่าเออยังไงวะเนี่ย
ไม่ปรึกษาเลยค่ะคือเราอาจจะไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้โฟกัสกับความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ก็เลยแบบ ไม่ได้หาคำตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพื่อนก็รู้เพื่อนที่สนิทก็รู้ว่ามันเป็นแบบนี้แหละ สักระยะ
แต่เราไม่กลัวว่ามันจะ ไอ้นี่ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะหมายความว่าแบบความห่างแล้วมันทำให้ห่างออกไปอีกห่างออกไปเรื่อยๆจนแบบ
เออห่างกันไปเลยอย่างเงี้ย
ก็กลัวไหมก็น่าเป็นห่วงค่ะ ก็น่าเป็นห่วง
เป็น
เป็นห่วงตัวเอง
เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์น่าเป็นห่วงใช่ไหมตอนนี้
เออลูก
เออเป็นห่วงตัวเองเออ
เรียกว่าน่าเป็นห่วงเป็นห่วงตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แสดงว่าเราก็รู้สึกว่ามันสะสม
มันสะสมได้ค่ะ
แค่รอวันตุม
แค่รอวันที่
คุยกันอย่างเงี้ยเหรอ
คุยกันว่ามันจะพัฒนาไปได้แบบดีขึ้นไหมหรือว่ามันจะทรงๆอยู่อย่างนี้ตลอดไป
อ๋อ แต่ว่ามันยังมีความ
ให้ limit นะว่าถ้าเขากลับมารอบเนี้ยว่าจะคุยละ
เปิดใจเลย
เออเพราะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
จริงๆก็คุยแล้วนะคะคือก็คุยบอกตรงๆเลยเพราะว่าอย่างที่บอกคือด้วยความที่ต่างคนต่างอายุเยอะทั้งคู่แล้วอะไรเงี้ยคือมันก็ต้องวางแผนกันต่อว่าเฮ้ยชีวิตเราจะเอายังไงต่อ
ไม่อยากเสียโอกาส
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆตัวเราก็ไม่โอเคตัวเขาก็คงไม่โอเค
แล้วเขาว่าไงบ้าง
เราเคนได้เคนให้คำตอบเลยยังไงบ้าง
ยังไม่มีค่ะก็คือบอกว่าให้ไปคิดถี่ถ้วนนะให้ไปทบทวนดูว่ารู้สึกยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าณตอนนี้ระยะเหมือนว่าเป็นระยะเวลาที่ต่างคนต่างเองว่าจะไปในทิศทางไหน
ใช่คือเหมือนคิดกับตัวเองด้วยว่าเราจะเอาไงต่อกับชีวิตด้วยตัวเขาก็เช่นกัน
เพราะหนู
ใช่
ถ้าสมมติมันแบบเสียดายเวลาไม่เอ่ย
ก็เสียดายค่ะเสียดายอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่างที่บอกคือตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบ มันสับสนทั้งคู่มันคือไม่รู้ว่าจะเอาไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วสิ่งที่ยึดเหนี่ยวกันอยู่ตอนนี้คืออะไรอะคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ที่ยังไม่ปล่อยมือกันไม่มี
ไม่มี
โน่
เดี๋ยว
โอ้ย
งงแล้วตอนนี้
มันงงมากจริงๆค่ะคืองงหนูก็ไม่รู้ตัวเองคือยังไงหนูก็ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันจะเอาไงต่อแล้วฉันจะยังไงเขาก็คิดไม่ได้เหมือนกันว่าเขาจะเอายังไงต่อ
เออ มันยังมีความรักให้กันอยู่นะ
ใช่มันก็มีค่ะคือมันเรียกได้ว่ามันเหมือนอยู่ด้วยกันเป็นคนในครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า ยังมีความผูกพันหวังดีอยู่
ใช่มันคือเป็นความผูกพันความหวังดีให้กันและกันแต่ว่าด้วยความสัมพันธ์แบบแฟนกับอะไรอย่างเงี้ยมันจะเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเลยค่ะ
น้อยลง มีโอกาสจะถอยมาเป็นเพื่อนกันไหม
ใช่ ก็ ไม่รู้เลยค่ะ
อ่า
แต่ถ้าถามใจเราจริงๆเราอยากอยู่แบบไหนแบบยังเป็นแฟนหรือว่าสักวันหนึ่งถ้าจะเป็นเพื่อนก็คือเป็นเพื่อนนะ
คือหนูอ่ะแค่รู้สึกว่าไม่อยากฝืนตัวเองถ้ารู้สึกว่ากลับมาแล้วพัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีขึ้น แล้วมันโอเคเราก็อยากที่จะเป็นแฟนต่อแต่ถ้ายิ่งคบกันไปแล้วไม่ได้รู้สึก
ใช่ โอเค อ่า
ก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
แสดงว่า3 เดือนนี้คือต่างคนต่างฝ่ายไปทบทวนตัวเองแล้วก็กลับ
วัดใจไหม วัดใจ
ใช่ค่ะ
มาคุยกัน
จุดปัจจัย
ใช่
3 เดือนวัดใจ
3 เดือนว่า
โอเค
ไม่เกี่ยวกับอาถรรพ์อะไรใช่ไหมลูก
ไม่เกี่ยวค่ะ
เพิ่มกี่ปีแล้วนะ
7 ปีค่ะปีที่ 7 ใช่
โอ้ย 7 มันน่ากลัว
เอส
ค่ะ
ไหมเธอ
ถ้าต่อไปมันมีอักษรย่อมา มาที่เรา
ไม่ อีกแล้ว
เออ
อักษรย่ออีกแล้ว
มันต้องมา อักษรย่อมา
หนูอาจจะไม่ค่อยได้อ่านข่าวแต่
ไม่ได้อ่านค่ะ
สอนเรื่อง
ไม่สมมติเนี่ย
ไม่แต่ไม่ใช่หนูจริงๆไม่ใช่หนูจริง
โอเค
ไม่แต่ถ้ากลับมา3 เดือนนี้แล้วแบบ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนย่อ
อักษรย่อมา
เจ๊มอยแก้วอะไรเงี้ย
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวบอกใช่ไหม
ใช่ถ้ามีอะไรเดี๋ยว
โอเคแล้วนางพูดตรงๆว่าเหลืออีก2 เดือน
ได้เลย3
เออ
จะกลับ
เดือนใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าถ้าที่ไม่ได้แข่งนะ
ค่ะ
ไม่ได้
พี่วายก่อน
เออ อันนี้
คิดละ
ถ้าสมมติว่ามันต้องเลิกกันจริงๆ
ถามด้วยความห่วงใย
ค่ะ
ก็สามารถเป็นเพื่อนกัน
คือหนูว่าเป็นเพื่อนได้ยังหวังดีให้เพราะว่าอย่างที่บอกคือคบกับพี่เคนเนี่ยคือรักเป็นเหมือนแบบ
โอเค เหมือนครอบครัว
เป็นเพื่อนเป็นพี่ครอบครัวแล้วทุกคนก็คือรักคุณแม่ก็คือรักพี่เคนมากคือทำอะไรทำด้วยกันเป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนแบบคนในครอบครัวมากๆค่ะ
ซึ่งเราก็เชื่อว่าถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นจริงๆตัวของพี่เองพี่เคนก็น่าจะโอเคกับสถาน
ก็รอดู
หนูไม่แน่ใจคืออันเนี้ยในมุมของหนูถ้าในมุมของพี่อะต้องไปถามเขา
เออ
เอาสุดท้ายแล้วขอยืนยันอีกทีได้ไหมเดี๋ยวฉันงงว่าเลิกไม่เลิกอะไรยังไง
ยังไม่เลิกยังไม่
ไม่เลิก
ไม่เลิก
เลิกค่ะ ยังไม่เลิก
แต่ว่า 3 เดือนวัดใจ
แต่ 3
สามเดือนวัดใจ
เออ
เดือนวัดใจ
โอเคเขาได้
ตอนนี้เหลือแค่2 เดือน
ไม่เขาได้พาดหัวหมดแล้วนะไม่เลิก
ได้พันหัวแล้ว
โอเค
สิ้นปีรู้กัน
เออพี่มีรู้กันนี่
เออ ครับ
โอเคขอบคุณเอสค่ะ
นี่เขาดาวแล้วนะ